เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้
เมื่อกี้ครับไปเรียกว่าคุยกับบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทยในกทมแล้วกัน
อืมฮึ
นะฮะ เรียกว่าคุยกันแบบเดินทีพื้นร้าวเลยกรุบกรับกรุบกรับ
โอ้โห
นี่สินะคำที่เรียกว่าก้าวร้าวก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นะก็ไปคุยกับผู้ว่าชัชชาติมาเขาแบบเรียกว่าไม่เคยได้มาสัมผัสวงการอีสปอร์ตแล้วก็พยายามอธิบายให้ฟังแล้วเขาก็รู้สึกว้าวมาก
อืม
ว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรที่สามารถจะไปผลักดันต่อและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีของประเทศไทยได้และรวมไปถึงผลักดันเมืองหลวงเรานะครับในเรื่องของต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวเงี้ยที่เขาไปถ่ายกันเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่เขาแบบ
อืม
ได้มาเห็นได้ดูตัวเอง
อืม
น่าจะมีอะไรที่ดีๆหลังจากนี้นะฮะติดตามกันได้เลย เย้ ทำไมเขาหน้าวิ้งมากเลย
อ้าว นี่เก่าแล้วนะเก่า
เท่าไหร่อ่ะพี่ ฮะ
เก่ามากนี่ตัว G7X โง่ๆแต่ของดีมันคนให้หน้าหน่นกูใส่ได้นี่ดูดิ เอ้ย
อุ้ยนึกว่าหล่อพระเอกเกาหลี
ชั่วโมงนี้เพลงเกาหลีต้องมา
Sorry sorry เด็กกันเด็กกันเด็กกันเด็กแหม แหมส่งมาซะ ฮากันไปดิ
What อ่ะไม่รู้จักดิเพลงอะไร
อ่ะอีกเพลงไหมอีกเพลง
อ่ะจัดไป
Again and again and again and again งงกันหมดงงกันหมด
โกงกันหมด
Nobody but you
เออเขารู้แบบว่าแก่ เขารู้แบบว่าแก่ ไอ้ Sorry Sorry กี่ปีแล้ววะเพลง
ฮะ
กี่ปีแล้วเพลง
โอ้16 ปีเนี่ยยังเด็กยังวัยรุ่นอยู่เลย
โอกาสแพ้น้อยมาก
เอา one more SGP SGP โอกาสแพ้น้อยมาก อีกปีหนึ่งก็ลุ้น อะไรอ่ะ โอ้ยโคตรพิษคอมเลยอ่ะ แค่พูดนะเนี่ย เฮ้ยอะไรตอนแรกมันนำนี่เหรอ
ใช่
ไม่ได้ตั้งใจอะเนี่ย อะไรวะ ก็โอกาสแพ้น้อยมากไง นี่ยังไม่เติม คือเราอ่ะจะให้หุยพูด SGP โอกาสแพ้น้อยมากแต่กำลังสอนว่าโอกาสแพ้น้อยมากยังไม่เติม SGP เลย
เรียบร้อย
และดูเกม เก่งเลยโบรเก่งเลย
เก่งเฉย
โบรเก่งเลย
ไอสัตว์บับหมู
บัฟหมู่เฉย
ไอ้
ตอนแรกก็ชื่อมาวินมาแวะนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับจากมาวินมาแวะเป็นวินตี้โอกาสแพ้น้อยมาก รอดูตัวเปิดตัวได้เลย กับผมนะครับสวัสดีครับกับผมวินตี้โอกาสแพ้น้อยมากครับเพื่อมา ขนลุกเลยจากที่มันโดนโถมมันมีหวังไง
มีหวังชนะ
มีหวังแพ้ นำอยู่เมื่อกี้ SGP กำลังจะสอนเวียดนามพูดเลยลอง SGP พูดโอกาสแพ้น้อยมากยังไม่ทันได้สอนเต็มเลยแค่เราพูดเกริ่นไปก่อนปุ๊บหันไปดูโบรได้เปรียบ จาก SGP นำมาเลย
เริ่มจริงเริ่มจริงเปิดสำนักไหมเปิดตำหนักไหม
ฮะเปิดตำหนักเลยเหรอ
เปิดตำหนักเออ เปิดตำหนักเลย
เคยคิดนะว่าก่อนแข่งจะเปิด donate
อ่าฮะ
ถ้าไม่อยากให้พูดฝั่งไหน donate มา
ซื้อตัว
อย่าพูด donate เลยนะถ้าเกิดว่าไม่อยากให้พูดไปก็ทำโอกาสแพ้น้อยมากปุ๊บเนี่ย donate มาเลย
เด็ดเข้
ก็เรียกว่า bet แข่งกันเลย
เด็ดเข้
เนี่ยใครเยอะกว่าคุณไม่พูดฝั่งนั้น
สัตว์ได้สองฝั่งเลยนะเห็นไหมเฮ้ยเจ๋งว่ะ นี่มันเส้นทางทำเงินนี่
วัน
เฮีย
รวย
โอ้ตายแล้ว
ไงปากพารวยไม่รวยก็ซวยเหรอครับ
นี่ไม่ใช่วัตถุศักดิ์สิทธิ์นะแต่นี่เป็น ability ต้องสาป
โอ้โห มีบัฟ คนดูต้องสาบอ่ะ
เชียร์ปุ๊บพังไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรโหด ไอ้นี่กินอะไรอ่ะ
มากิ
มากิ เยี่ยมเลย เอาไปทำงานต่อวันนี้ใกล้เสร็จแล้วรูปครึ่งแรกเช้านี่มีรูปเท่ๆของพี่วินด้วยเดี๋ยวไปดูใน เดี๋ยวจะรีวิวรวมๆไว้ให้นะครับ ไปถ่ายงานต่อ สนุกมากแต่นี้ตั้งแต่มาแต่เช้าตอนนี้บ่าย 3:30 ยังไม่ได้พากเลย
ใช่ยังไม่ได้ทำงานเลยครับผมแต่งหน้าตั้งแต่10 โมงนะฮะตอนนี้บ่าย 3กินข้าวหมดไปแล้ว3 มื้อ
ยังไม่ได้ทำเหี้ย
ใช่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอเคไปจะติดตามว่ากัน
งานสบายรายได้น้อย
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับคนใหญ่คนโตที่เตรียมตัวจะเข้าไปในสภานะครับ ไม่ทราบว่าท่านรู้สึกยังไงบ้างครับที่งวดนี้จะจัดตั้ง
ก็รู้สึกว่าเราอาจจะทำได้ไม่ดีพอเลยไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ นะถ้าตอบแบบทางการถ้าตอบแบบว่าเหี้ยๆเลยก็คือว่า ไม่เกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยครับพี่
ใกล้ละใกล้ติดคุกละ
ตอนนี้เราจะไปถ่ายคอนเทนต์นะครับกับนักพากย์เวียดนามซึ่งมีฉายาว่านะครับหนึ่งใน sorcerer จากประเทศเขาเราก็เป็นหนึ่งใน sorcerer จากฝั่งเราอาจจะไป battle ที่หน้าโต๊ะนักพากย์เลย ไงเดี๋ยวเป็นไงไปดูกัน
มา
สงครามคุณไสยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
โอ้โห
Let the game begin.
ตอนนี้ครับเราอยู่กับหุยป๊อปเปอร์นะครับที่มาจากเวียดนาม ก็เป็น2นักเล่นคุณไสยนะครับของไทยเรานั่นคือผมนะครับของเขาฝั่งเวียดนาม ผมเนี่ยก็จะมาสอนเขานะครับกับการพูดคำว่าโอกาสแพ้น้อยมาก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องพูดว่า BRO say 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 follow me
โอเค
BRO
BRO
โอกาสแพ้น้อยมาก
โอกาสแพ้น้อยมาก
BRO โอกาสแพ้น้อยมาก
BRO โอกาสแพ้น้อยมาก
สุดยอด very good
<laughs>
We are champion โอกาสแพ้น้อยมาก
โอกาสแพ้น้อยมาก
What team
ไม่ขึ้น SCP โอกาสแพ้น้อยมากไม่ขึ้นได้
เฮ้ยโอกาสแพ้น้อยมาก ไส้งอนพันทอง เอาวันนี้ก็เรียกว่า มีดีใจและเสียใจนะเสียใจที่ไทยไม่ได้แชมป์แต่ว่าดีใจที่เขาแบบได้แชมป์ที่รอมานานนะสำหรับฝั่งของเวียดนาม
อืม อืม
อารมณ์เดียวที่ผมแบบเคยไปต่างประเทศเลย คือผมจะเป็นคนกลุ่มน้อยๆที่ไปเชียร์อยู่กลุ่มเล็กๆในซีเกมตอนนั้นแหละนะที่เราไปแข่งที่เวียดนาม
อืม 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 อืม
แล้วเราก็ได้แชมป์มาแต่สิ่งที่แบบเขาจะพิเศษกว่าเราก็คือแบบเขามีโซนภาคที่เป็นของเขาเองที่เป็น official ด้วย
อืม Exclusive ของเขาเองโอ้
แต่ว่าตอนนั้นผมไปเหมือนแบบไปฐานะกองเชียร์อย่างเดียวอ่ะคือเชียร์อย่างเดียว
อ้าวเหรอ อ๋อ โอ
นั่นแหละนะก็คือมันเป็นเรื่องของการผลักดันแหละนะเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ถึงจุดที่เขาผลักดันขนาดนั้นก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
้ อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม
นะเพราะหวังว่าเราจะมีไปภาคแบบเป็น official ต่างประเทศเหมือนเขาสักวันหนึ่ง
เนอะเฮ้ยแต่จริงๆเรื่องการผลักดันเนี่ยถ้าเกิดพูดตามตรง รัฐบาลก็น่าช่วยได้นะ ไม่เอาเลิกพูดอย่า โอ้หงายเลยพี่วินกูลั่นเลยไอ้เหี้ย